สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในเรื่องของการคูณไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เจ็ดคูณเก้าเท่ากับหกสิบสาม เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า แปดคูณหกเท่ากับสี่สิบแปด เก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด สามคูณสามเท่ากับเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดค่ะ หกคูณสามเท่ากับสิบแปด แปดคูณแปดเท่ากับหกสิบสี่ ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบ เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ สี่คูณแปดเท่ากับสามสิบสอง แปดคูณสี่ก็เท่ากับสามสิบสองเช่นกันค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้าค่ะ เด็กๆคนไหนทำได้ถูกต้องหมดบ้างคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กันในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสูตรคูณแม่แปดกับแม่เก้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูนิวกันอีกนะคะ นักเรียนคะเมื่อตอนที่แล้วนักเรียนก็ได้รู้จักการหาผลคูณนะคะ ของสูตรคูณแม่หกกับแม่เจ็ดนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับแปดและหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับเก้าค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราจะไปทบทวนสูตรคูณแม่หกกับเจ็ดก่อนนะคะ ครูจะให้นักเรียนค่ะ ช่วยหาผลคูณของหกกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ และหาผลคูณของเจ็ดกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ โดยเติมผลคูณลงในตารางการคูณนี้ค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มที่หาผลคูณของหกกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆเลยค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยคำตอบกันค่ะหกคูณหนึ่งเท่ากับหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง หกคูณสามเท่ากับสิบแปด หกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ หกคูณห้าเท่ากับสามสิบ หกคูณหกเท่ากับสามสิบหก หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง หกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปด และหกคูณเก้าเท่ากับห้าสิบสี่ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับหกผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะนักเรียน ทีละหกค่ะคราวนี้เราจะมาลองเติมผลคูณของเจ็ดกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆกันบ้างค่ะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยคำตอบกันค่ะเริ่มกันที่ช่องแรกเจ็ดคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากับเจ็ด เจ็ดคูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะสิบสี่ เจ็ดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ดค่ะเจ็ดคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบแปดค่ะเจ็ดคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่คะสามสิบห้าค่ะเจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสอง เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า เจ็ดคูณแปดเท่ากับห้าสิบหกและเจ็ดคูณเก้าเท่ากับหกสิบสามค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับเจ็ดผลคูณจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะทีละเจ็ดค่ะวันนี้ค่ะมีสถานการณ์มาให้นักเรียนอีกแล้วเช่นเคยนะคะก็ไม่ได้มามือเปล่าแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมีเพื่อนมาด้วยค่ะแก้วตาค่ะเพื่อนของเด็กๆนะคะแก้วตามีขนมอยู่แปดจานค่ะเป็นขนมปังนะคะ จานละสองชิ้นค่ะ ถามว่าแก้วตามีขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้นค่ะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะ เอาละค่ะมีคนหาคำตอบมาบอกครูค่ะบอกว่า แก้วตามีขนมปังทั้งหมดสิบหกชิ้นค่ะหาคำตอบโดยนำสองบวกกันแปดจำนวนค่ะเอ๊ะแล้วใครมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ใช่ค่ะมีคนบอกว่าใช้การคูณค่ะเพราะแก้วตามีขนมปังอยู่แปดจานจานละสองชิ้นหรือแปดกลุ่มของสองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าแปดคูณสองเท่ากับสิบหกค่ะดังนั้นแก้วตาจึงมีขนมปังทั้งหมดสิบหกชิ้นค่ะเอนักเรียนคะแล้วถ้าแก้วตามีขนมปังแปดถุงถุงละหนึ่งชิ้น มีขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะแปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดเอ๊ะแล้วถ้าแก้วตามีขนมปังแปดจานจานละสามชิ้นล่ะคะแก้วตามีขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้นคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไร เก่งมากค่ะแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะแล้วถ้าแก้วตามีขนมปังแปดจานจานละสี่ชิ้นล่ะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะแปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสองค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการจัดสิ่งต่างๆเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน มีลักษณะอย่างไรคะเป็นการนำแปดไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆค่ะอาจเขียนได้เป็นแปดคูณหนึ่งเท่ากับแปด แปดคูณสองเท่ากับสิบหก แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสองซึ่งเราเรียกว่าสูตรคูณแม่แปดค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสูตรคูณแม่แปดมีผลคูณเพิ่มขึ้นทีละ แปดดังนั้นแปดคูณห้าจะเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ามีคนบอกครูมาแปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบเพราะว่าผลคูณเพิ่มขึ้นทีละแปด แปดคูณสี่เท่ากับ สามสิบสองผลคูณเพิ่มขึ้นทีละแปดจากสามสิบสองเพิ่มขึ้นแปดจึงเป็นสี่สิบจึงบอกว่าแปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบมีวิธีอื่นอีกไหมคะมีคนบอกครูค่ะอาจจะมองว่าแปดคูณห้าคือแปดกลุ่มของห้าหรือห้าบวกกันแปดจำนวนค่ะเท่ากับสี่สิบดังนั้นแปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบค่ะ มีใครมีวิธีอื่นในการหาคำตอบอีกไหมคะ เรามาดูพร้อมกันค่ะเนื่องจากนี่เลยค่ะแนวคิดที่หนึ่ง แปดคูณห้าเท่ากับห้าคูณแปดและห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบดังนั้นแปดคูณห้าจึงเท่ากับสี่สิบอันนี้เป็นวิธีคิดที่หนึ่งนะคะที่บางคนอาจจะคิดแบบนี้หรือค่ะอีกแนวคิดหนึ่งค่ะเราอาจจะมองเป็นกลุ่มเหมือนเดิมค่ะอาจมองเป็นแปดกลุ่มของห้าแบ่งเป็นสี่กลุ่มของห้ากับสี่กลุ่มของห้า ดังนี้ค่ะแปดคูณห้าคิดจากสี่คูณห้ารวมกับสี่คูณห้านั่นก็คือแปดคูณห้าคิดจากสี่คูณห้ารวมกับสี่คูณห้านั่นเองค่ะนั่นก็คือแปดคูณห้าคิดจากสองเท่าของสี่คูณห้าหรือสองเท่าของยี่สิบซึ่งเท่ากับสี่สิบดังนั้นแปดคูณห้าจึงเท่ากับ สี่สิบค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการหาผลคูณของแปดกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆอาจคิดจากสองเท่าของผลคูณของสี่กับจำนวนหนึ่งหลักนั้นหรือยังมีอีกแนวคิดหนึ่งค่ะเพราะบางคนค่ะอาจจะมองว่าแปดกลุ่มของห้าค่ะเป็นห้ากลุ่มของห้ากับสามกลุ่มของห้าดังนี้ค่ะ ห้า กลุ่มของ ห้า ก็คือ ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน สาม กลุ่มของ ห้า นั่นก็คือ สาม คูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า ดังนั้นค่ะ แปด คูณ ห้า เราจึงนำ ยี่สิบห้า บวกกับ สิบห้า แปด คูณ ห้า จึงเท่ากับ สี่สิบ ค่ะ จากแนวคิดนี้นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลคูณของ แปด กับจำนวนหนึ่งหลักใดๆ อาจคิดจากสูตรคูณแม่ ห้า ของจำนวนหนึ่งหลักนั้น รวมกับสูตรคูณแม่ สาม ของจำนวนหนึ่งหลักนั้น เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ แปด คูณ หก จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เอาละค่ะ เราลองมาหาคำตอบกันค่ะ คราวนี้ค่ะครูจะเปลี่ยนมาใช้รูปวงกลมแบบนี้ในการหาคำตอบกันนะคะ แปดคูณหก ก็คือ แปด แถว แถวละ หก หรือ หก บวกกัน แปด จำนวนเท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้น แปดคูณหก จึงเท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ หรือใครพอจะจำแนวคิดที่ครูแนะนำเมื่อสักครู่ได้ไหมคะ ว่าเราอาจจะมอง แปด แถว แถวละ หก เป็น สี่ แถวแถวละ หก กับ สี่ แถวแถวละ หก ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ แปดคูณหก คิดจาก สอง เท่าของ สี่คูณหก หรือ สอง เท่าของ ยี่สิบสี่ ซึ่งเท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้น แปดคูณหก จึงเท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ หรืออีกวิธีจำได้ไหมคะ มองภาพ แปด แถวแถวละ หก เป็น ห้า แถวแถวละ หก กับ สาม แถวแถวละ หก จะเห็นว่า ห้า แถวแถวละ หก หรือ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ กับ สาม แถวแถวละ หก หรือ สามคูณหก เท่ากับ สิบแปด นั่นก็คือ แปดคูณหก เท่ากับ สามสิบ บวก สิบแปด ดังนั้น แปดคูณหก จึงเท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ คราวนี้ค่ะ นักเรียนลองหาคำตอบดูสิคะว่า แปดคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เอาละค่ะ แปดคูณเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ แล้ว แปดคูณแปด ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสี่ ค่ะ แล้ว แปดคูณเก้า ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ซึ่งนักเรียนอาจจะมีวิธีในการหาคำตอบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และนี่ก็คือสูตรคูณแม่ แปด ค่ะ นักเรียนคะ คราวนี้ค่ะ มีเพื่อนใหม่หนึ่งคนค่ะ ต้นกล้าค่ะ ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูค่ะ อยู่ เก้า จาน จานละ สาม ชิ้น ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูทั้งหมดกี่ชิ้นคะ นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไรคะ เอาละค่ะ มีคนบอกครูมาค่ะว่าเขาหาคำตอบได้โดยการนำสามบวกกันเก้าจำนวนเท่ากับยี่สิบเจ็ดซึ่งสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าเก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ นักเรียนได้คำตอบแบบนี้ไหมคะ เอ๊ะ แล้วถ้าต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูอยู่เก้าจานจานละหนึ่งชิ้น ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้าดังนั้นต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูทั้งหมดเก้าชิ้นค่ะ แล้วถ้าต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูเก้าจานจานละสองชิ้น ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้อย่างไรเอ่ย นี่เลยค่ะเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดค่ะ ทำไมถึงได้คำตอบเป็นสิบแปดคะนักเรียน เก้าคูณสองก็คือการนำสองบวกกันเก้าจำนวนเท่ากับสิบแปด ดังนั้นเก้าคูณสองจึงเท่ากับสิบแปดค่ะ เอ๊ะแล้วถ้าต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูเก้าจานจานละสี่ชิ้น ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูทั้งหมดกี่ชิ้นคะ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เอาละค่ะ ต้นกล้ามีขนมถ้วยฟูเก้าจานจานละสี่ชิ้น หรือ เก้ากลุ่มของสี่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าเก้าคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะเก้าคูณสี่เท่ากับสี่บวกกันเก้าจำนวน ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์การคูณที่ได้จึงคือเก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหกค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ การจัดสิ่งต่างๆเป็นเก้ากลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน เป็นการนำเก้าไปคูณกับจำนวนของสิ่งต่างๆ อาจเขียนได้เป็นเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหก ซึ่งเราเรียกว่าสูตรคูณแม่เก้าค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสูตรคูณแม่เก้าผลคูณเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละเก้าค่ะ ดังนั้นเก้าคูณห้าจึงเท่ากับ สี่สิบห้าค่ะ เอ๊ะ ใครมีวิธีหาคำตอบของเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าได้แบบไหนบ้างคะ เอาละค่ะ บางคนอาจจะมองว่าเก้าคูณห้าก็คือเก้ากลุ่มของห้าหรือห้าบวกกันเก้าจำนวน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณจึงได้ว่าเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้าค่ะ และบางคนค่ะอาจจะมีวิธีหาผลคูณของเก้าคูณห้าอีกแบบคือแนวคิดที่หนึ่ง เนื่องจากเก้าคูณห้าเท่ากับห้าคูณเก้าและห้าคูณเก้าค่ะเท่ากับสี่สิบห้าดังนั้นเก้าคูณห้าจึงเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ หรืออีกแนวคิดหนึ่งค่ะ บางคนค่ะอาจจะมองภาพ เก้า กลุ่มของ ห้า ค่ะ เป็นกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนดีคะนักเรียน เป็น ห้า กลุ่มของ ห้า ค่ะ กับ สี่ กลุ่มของ ห้า ค่ะ ดังนี้นะคะ ดังนี้ค่ะ ซึ่ง ห้า กลุ่มของ ห้า หรือ ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า กับ สี่ กลุ่มของ ห้า หรือ สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ จะเห็นว่า เก้าคูณห้า คิดจาก ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า รวมกับ สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ นั่นก็คือ เก้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบ ก็จะได้ว่า เก้าคูณห้า เท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าวิธีการหาผลคูณแนวคิดนี้นะคะ การหาผลคูณของ เก้า กับจำนวนหนึ่งหลักใดๆค่ะ เราอาจจะคิดจากสูตรคูณแม่ ห้า ของจำนวนหนึ่งหลักนั้น รวมกับสูตรคูณแม่ สี่ ของจำนวนหนึ่งหลักนั้นค่ะ คราวนี้ลองมาหาผลคูณของ เก้าคูณหก เท่ากับเท่าไหร่กันค่ะ มีใครใช้แนวคิดไหนบ้างคะในการหาผลคูณ ลองดูสิคะ คราวนี้ค่ะ ครูค่ะ มาใช้ภาพวงกลมนี้ค่ะ ในการหาคำตอบค่ะ เก้าคูณหก ของครูก็คือ เก้า แถวแถวละ หก ค่ะ หรือ หก บวกกัน เก้า จำนวนค่ะ เท่ากับ ห้าสิบสี่ ครูจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า เก้าคูณหก เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ หรือบางคนอาจจะได้แบบนี้ค่ะว่าอาจมองภาพ เก้า แถวแถวละ หก เป็น ห้า แถวแถวละ หก กับ สี่ แถวแถวละ หก ดังนั้นค่ะ ห้า แถวแถวละ หก หรือ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ กับ สี่ แถวแถวละ หก หรือ สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ จะเห็นได้ว่า เก้าคูณหก คิดได้จาก ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ รวมกับ สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ เก้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ บวก ยี่สิบสี่ ดังนั้น เก้าคูณหก จึงเท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ เอ๊ะ เรา เก้าคูณเจ็ด จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ลองหาคำตอบดูสิคะ มีวิธีคิดให้หลากหลายเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูคำตอบกันค่ะ เก้าคูณเจ็ด ของครูเท่ากับ หกสิบสาม ค่ะ แล้ว เก้าคูณแปด ล่ะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสอง ค่ะ และ เก้าคูณเก้า ก็จะเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ค่ะ และนี่ก็คือสูตรคูณแม่ เก้า ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักสูตรคูณแม่ แปด เก็บแม่ เก้า แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเล่นเกมคณิตคิดไวกันค่ะ โดยครูจะขึ้นโจทย์การคูณให้ ให้นักเรียนเขียนคำตอบค่ะ ภายในเวลา สิบ วินาทีค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ แปดคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ หมดเวลาค่ะแปดคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะแปดคูณเจ็ดเท่ากับห้าสิบหก ข้อต่อไปค่ะเก้าคูณเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เก่งมากค่ะเก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดค่ะข้อต่อไปค่ะนักเรียนสี่คูณเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หมดเวลาค่ะสี่คูณเก้าเท่ากับสามสิบหกค่ะเอ๊ะนักเรียนคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะหกคูณแปดเท่าไหร่คะ ค่ะหกคูณแปดเท่ากับสี่สิบแปดค่ะใครตอบถูกทั้งสี่ข้อเยี่ยมมากๆเลยค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนวันนี้สนุกกันไหมคะครูก็หวังว่านอกจากนักเรียนจะสนุกกันแล้วนะคะนักเรียนก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาผลคูณค่ะโดยแปดคูณกับจำนวนหนึ่งหลักใดๆหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่แปดค่ะซึ่งผลคูณเพิ่มขึ้นทีละแปดค่ะเก้าคูณกับจำนวนหนึ่งหลักหาผลคูณได้โดยใช้สูตรคูณแม่เก้าซึ่งผลคูณเพิ่มขึ้นทีละเก้าจบบทเรียนวันนี้แล้วอย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเราพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการคูณแม่แปดกับแม่เก้าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ teacher จะขอเสริมในเรื่องของการหาผลคูณของศูนย์กับหนึ่งค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ การหาผลคูณของศูนย์ การคูณด้วยศูนย์เช่นห้าคูณศูนย์เท่ากับเท่าไหร่คะ จากหลักการว่าการคูณให้เอาจำนวนกลุ่มตั้ง แล้วคูณด้วยสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ได้ข้อสรุปว่า ห้าคูณศูนย์หมายถึงศูนย์บวกกันห้าครั้ง นั่นคือห้าคูณศูนย์หมายถึงศูนย์บวกกันห้าครั้งก็เท่ากับศูนย์ค่ะแปดคูณศูนย์หมายถึงศูนย์บวกกันแปดครั้งเท่ากับศูนย์ค่ะ หรือสามคูณศูนย์หมายถึงศูนย์คูณกันสามครั้งก็เท่ากับศูนย์เป็นต้นค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเลขอะไรก็ตามคูณกับศูนย์จะได้เท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะเด็กๆ จำไว้ให้แม่นนะคะ ต่อมาค่ะ การหาผลคูณของหนึ่งนะคะ การคูณด้วยหนึ่งเช่นห้าคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนใดๆคูณกับหนึ่งเช่นห้าคูณหนึ่งหมายถึงหนึ่งบวกกันห้าครั้ง นั่นคือห้าคูณหนึ่งหมายถึงหนึ่งบวกกันห้าครั้งเท่ากับห้า สามคูณหนึ่งหมายถึงหนึ่งบวกกันสามครั้งเท่ากับสาม แปดคูณหนึ่งหมายถึงหนึ่งบวกกันแปดครั้งก็เท่ากับแปดค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเลขอะไรก็ตามคูณกับหนึ่งจะได้เท่ากับตัวนั้นค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาไทยหน้าที่หนึ่งค่ะ ในใบงานนะคะเด็กๆต้องทำงานให้เรียบร้อยเขียนลายมือให้สวยๆนะคะ และระบายสีตกแต่งให้สวยงามที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อกับนามสกุลด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคือ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอท่องสูตรคูณแม่แปดกับแม่เก้าส่ง teacher ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ